โอ้ ดูดูดู
ปืดไฟ
แม่นติเนื้อ โอ้ ดูดูดู
เฮ้ยเอาใส่เลย
ดูดูพี่บิ๊กทำ
เอาลวดดึงลวดออกนะ
ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่มปุ้งตุ่มเลยเร็ว
เดี๋ยว
ปู้ไปเลย
ฮ้อนเนี่ยดิล่ะ
ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่มปุ้งตุ่มไม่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 หน่อยถือเอง
เอาร้อยแล้วดิบัดนี้
ดูดูบิ๊กขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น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 
ทาง
โอ้โห มันมีไฟด้วย มาทางนี้มาทางนี้
ปากเขานั่น
โอ้มีไฟด้วยมีไฟด้วย โอ้โห ไฟขึ้นเลยดูดูดูโน่นมาทางนี้
ไปว่ะ กำลัง
ดูดูดูโคมขึ้นแล้วโคมขึ้นแล้ว
อยากหวันไง ฮ้อนดี
พี่เหนือดูดูดูพี่เหนือ
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
พี่เหนือดูโคมโน่นพี่บิ๊กจูดโดดขึ้นสูงสูงโน่น
ไว้จับไปเลย
ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่ม
มันลอยแล้ว
ปุ้งตุ่ม
เฮ้ยลอยแล้ว
ว้ายสวยไหม
เดี๋ยวยังพยุงมันไว้ก่อนนะ
สวยไหม
บ่อันนี้บันไดดิบ่มันค่อยมั่นใจบันไดดิ
ปุ้งตุ่มโอ้โห
หูใส่ปากเอ้ยมันไฟมันลุกยังไง
โอ้โห
ไม่เทใส่อีก
สวยไหม สวยสวย ปุ่นปุ่นปุ่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่บิ๊กปล่อยแล้ว
แม่มันก็ดูดแห้งแล้ววะ ถึงแล้วบ่เอาหลายๆเลย มันก็ดูดแห้งครับ
โอ้พี่บิ๊กปล่อยแล้วพี่บิ๊กปล่อยแล้ว
ไฟหลายบ่
ปาด โอ้โห ขึ้นสูงไหม
เฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก มันอยากห่อนเนี่ยอยู่ดิ
ดูดูนั่นดูนั่นดูนั่นโอ้พี่บิ๊กเอาขึ้นแล้วพี่บิ๊กเอาขึ้นเลย
เวลากระโปงคือไงวะ
ตุ๊บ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  เนาะ
เอาใส่สิเดี๋ยวนี้ มัดใส่เลยเหรอมัดใส่ไปก่อน
พี่เหนือดูพี่เหนือดูขึ้นแล้วดูดูมอมอดูแล้ว
ทางควันออกเนี่ยเอาควันถูลงปากเลย
โอ้ควนคือพวกเขาได้ดี
ฮ้อนแล้ว
สูกับจับสูงสูงตัวเนาะ
ชูชู
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมาหน่อยทำ
ค่อยๆค่อยๆเด้อ
โอ้โห
คั่วออกกันนี่
ฮะ
ลุง
นี่ล่ะ
พี่เหนือไม่ไปนะมดแดงนะ โอ้ดูดูดูโน่นโน่นโน่นไม่ไปโนโนโนมอมอ
น้ำบ่สูงน้ำก็บ่มีลม
ว้ายลงมาแล้ว ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่ม โอ้โหบิ๊กสู้ไหม
เดินสุดน้ำไหลเลยนะ
เอาใส่รองเท้าแม่หน่อยเดี๋ยว พี่เหนือ ใส่รองเท้าหน่อยหน่อย
โอ้ยโคตรพอโคตรแม่
เอาลมมาแล้วลมมาแล้ว ว้าย โอ้โห
เอ้ยอย่าเฝ้าลมนะล่ะ
ยม
โอ้โห ลงมาแล้ว
มัดเงาบ่บ่ บ่ต้องมันยาวหามันสั่น
ว้าย ว้าย บีบมันคือว่าเขาจะเทียด้วยนี่
เดี๋ยวมันกำลังเขา
โอ้โห สวยไหม
คนมันมีเนี่ย
ไม่ไปนะมดแดงนะ
ไม่ไม่
มายืนตรงนี้
ไม่บ่แล้ว เติมมันเติมมัน
เอาใส่เท้าแม่หน่อยเอาใส่เท้า
ไม่
เดี๋ยวมดแดงจะได้ไม่กัด
ลงทำไปก่อน
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วเอาก็ปิดไว้สั้นท่าน
มันเทียบเนี่ย มือข่อย
ลอยเลย ลอยเลย โอ้โห จุดโคมลมจ้า
โยนไปไปบ่ไกล
เดินมาดูดล้มว่ะ
ดีมันสิติดว่าตัวนี้
ปาก
ไม่ไปนะไม่ไปนะ เอายืนได้ไหมหน่อยพานั่งดู
อย่างนี้
ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่ม
แตกนี่เดียว ทางไม้แห้ง
ว้าย บิ๊กถือดีๆบอกบิ๊กนะ
เลย
บิ๊ก
นี่
มา
บิ๊กถือดีๆนะมอมอจะชน เนาะ มอชนไหม
เฮ้ย
เว้ย มอมอหลบมอมอ
เช
ฟ้าสวยจังเลย อ่ะบิ๊กถือดีๆบอกบิ๊กเลย no no no
ชิโม
อ่ะแม่หน่อยอุ้มแม่หน่อยอุ้ม
ไป เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห ปุ้งตุ่มเลย พี่เหนือมดแดงนะไม่ไปนะ ใส่รองเท้า ดูมอหนุนมอกินหญ้าหนุน ว้าย มันยังบูบัดดี้
วันไหนครับวะ เอาแม่ที่นี่เอาแม่
ล้มแหม
ไปจับซอยมัน
เดี๋ยว
บิ๊กเอาไฟออกไปไกลๆ
เรียกว่า
เว้ยเว้ยกลัวไหม พี่เหนือดูดูดูขึ้นแล้ว
ระวังเปลวไฟนั้นเขานี่เด้อ
หนึ่ง
เออนี่ละโป้งแล้ว
สองของแท้เลยตุ้มตุ้ม สาม
ถ้ามันแปรทางมึงเอาอันออกจากอันนี้นะ
ตุ้ม
ออกจากปากมันนะ
โอ้ ไม่ไปพี่เหนือไม่ไปมดแดง โอ้ดูดูดูเฮ้ยความพี่บิ๊กขึ้นแล้ว
พอมึงอย่างมีควันมึงมีเขามันเขาก็ควรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยายวันไหนยายอำมาเด้อมานะอำ มาดูโคม เพชรเอาพะนะ
บัม
โอ้อาม
ไปไป
ไปไหน
บัม
หาอามบ่
บัม
เดี๋ยวไม่ไหนจุดโคมก่อน ว้าย โอ้โห ไม่ไหนอุ้มใช่ไหม
ล้มนิ่งนะเดี๋ยว
นุ่ม
อึ๊บ
นี่แหละมันที่สอง
เดี๋ยวให้บิ๊กจุดก่อน
ไฟแช็กเชื่อมเจ้าวะ
อยู่
หนึ่ง
ยังไม่กระโปงนะ
สอง ไป
เริ่มเลย
หนึ่ง สอง ไป ไปสูงสูงไหม
เดี๋ยวมันหันห้ามปล่อยไปแล้วมันกระโพนค่อยย่อยไปย่อยไปมันทาง
บิ๊กบิ๊กเหรอมันสิกระโพกดังจังใดปะนี่
ฮะ
ฮะมันสิตีกระโพกอยู่ใส่ปะนี่
การไม่ใส่ไง
บอก เดี๋ยวดูพี่บิ๊กจุดโคมก่อน
เดี๋ยวจะลองไปเบิ่งไปเหรอแม่เนาะ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ทัน
เฮ้ยพี่เหนือดูนะดูดูดู
แต่มันดึงมือแห้งคักดิ
ปุ้งตุ่มปุ้งตุ่ม
มันมีควันเลย
ปุ้งตุ่มพี่บิ๊กจับดีๆบอกบิ๊กเลย เดี๋ยวมอมันจะกัดนะ
มันพอปะเนาะ
บิ๊กจับดีๆนะ
เหรอ รถสามคน
บิ๊กจับดีๆนะ
ตบ ดี
ปุ้งตุ่ม
หาจังหวะชนล้มนี่จะไฟ
โอ้โห
ควันมันออกปากเลย
โอ้โห
ปากควันเลยดิ
เดี๋ยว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 
จับไปเยอะ
พี่บิ๊กกำลังจะปล่อยแล้วนะ
เดี๋ยวร้อยจังหวะลง
หนึ่ง
แตก
สองตุ้ม
มันแตกเป็นห้อยห้อยเนี่ย
แตกไหม
แดง
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
จังหวะลงอยู่
แดง
หนึ่ง สอง เข้าที่ ปล่อยหรือยังพี่บิ๊ก พี่บิ๊กปล่อยหรือยัง
เฮ้ยไฟแช็กเลย
บอกพี่บิ๊กปล่อยนะเร็วๆมันลมมาแล้วเร็วๆ เฮ้ย มอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรถอะไร หนึ่ง
เบิดแล้วตื่มเบิด
ย่ำไหนมันสิตืมเลยดิ
เลยตื่มมาเลยเราดึงเขาเลย
ดูดูดูพี่บิ๊กปล่อยแล้วพี่บิ๊กปล่อยแล้ว หนึ่งว้าย โอ้โหโอ้โหดูดูดูพี่บิ๊กดูดู
เออแห้งครับว่ะไฟแช็กอ่ะ อ๋อเตรียมเลย
อ้าวเตรียมแล้วพี่บิ๊กบอกเตรียมแล้ว
หอมบ่
เป็นไงล่ะ
ปุ้งตุ้ม
เดี๋ยว
ปุ้งตุ้ม ยายมาแล้วพุทธอ่ะ ไปไหม ดูโคม เออมันจะล้มมันจะล้ม เอา เอา โอ้ไปแล้วโอ้ยพี่เหนือดูเหนือเหนือดูโน่น พี่เหนือ โน่นแหม
เหตุออกแล้วเรียบร้อยแล้วบ้านนี้
พูด โอ้
โอ้โหไป
ไม่เห็นเลยว้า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 ย
ไปใหญ่
เอาลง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 
ลง
ไม่ได้ตกว่าอยู่นี่
เอาก็ตกหั่นน่ะไปเอาไปบิ๊ก
บัว ไปเหรอมันตกเหรอ
โอ้ยมันจะตก
บุ้ม
ตุ้มตุ้
เอาขึ้นไปสนั่นหัน
ม
เดี๋ยว
ไป เอาไปแล้วเอียงทะเลแล้ว
มันหาอยู่ที่มันที่เนี่ย
ไปลงก่อนแม่หน่อยพาไป